รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ประเพณียายดอกไม้เมืองสิงห์บุรี ที่วัดจินดามณีตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี จัดงานพิธียายดอกไม้ ซึ่งเป็นงานประเพณีของชาวลาวเวียง ที่อพยพมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพรหมบุรีมานานกว่า 100 ปี โดยพิธียายดอกไม้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันเข้าพรรษา ในปีนี้มีพี่น้องชาวไทยที่มีเชื้อสายลาวเวียงจากทั่วประเทศ เดินทางมาร่วมในงานกันอย่างหลายจังหวัด เช่น ไทยเวียงจากจังหวัดลพบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี นครนายก ชัยนาทเป็นต้น โดยงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพระท่านคำพันธ์ อัลลาวันเอกอัครราชทูต แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำราชอาณาจักรไทย พร้อมนายสุเมธธีระนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ภายในงานมีขบวนแห่ฟ้อนรำจากไทยเวียงจังหวัดต่างๆ เข้า มายังวัดจินดามณีก่อนจะมีพิธีถวายเทียนพรรษาแก่วัดต่างๆ ในตำบลบ้านแป้งจำนวน 7 วัด มีการแสดงเต้นบาสโลปของชาวไทยเวียงจากตำบลบ้านแป้ง จังหวัดสิงห์บุรี การแข่งขันกวนข้าวกายศาสตร์จากไทยเวียงทั้ง 7 จังหวัด และพิธีตักบาตรดอกไม้ หรือยายดอกไม้มีพระภิกษุสงฆ์จำนวน 69 รูปท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมในงานกันอย่างหนาแน่น ประเพณียายดอกไม้เป็นประเพณีของชาวลาวเวียงจันทร์ ใช้กระทงใบตองใส่ดอกไม้ที่มีสีขาว จากนั้นก็ใช้มือหยิบโปรยลงไปในบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขณะพระสงฆ์กำลังเดินเข้าพระอุโบสถ ส่วนที่มาของคำว่ายายดอกไม้ ซึ่งหมายความหรือหมายคำว่ายายของชาวลาวเวียงหมายถึงการโปรย การแพร่ กระจายทั้งนั้น ลักษณะของการหยิบดอกไม้โปรยลงในบาตรของพระสงฆ์จึงเรียกต่อๆกันมาว่ายายดอกไม้ งานประเพณียายดอกไม้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่าและบ่งบอกถึงความเป็นชุมชนของชาวพุทธของชาวตำบลบ้านแป้ง ซึ่งชุมชนและประชาชนในพื้นที่ต่างร่วมใจกันจัด เป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบันนี้